Hello ก็สวัสดีนะคะทุกคนเจอกันอีกนะคะกับเกม Roblox ใน map ของ Anime Defender ซึ่งตอนนี้เนี่ยเกม Anime Defender นะคะเดินทางมาถึงอัปเดต4 part 2เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันนี้ก็จะเป็นอัปเดตสุดท้ายนะคะของอัปเดตที่ 4 เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันสิว่าอัปเดต4 part 2เนี่ยจะมีอะไรกันบ้างนะ สิ่งที่เพิ่มเข้ามานะคะก็คือ Lucky Ticket นะคะ Lucky Ticket จะมากับตู้ Summon เนาะเราสามารถเอาเพชรนะคะ หรือว่า gem ของเราเนี่ยไปแลกเป็นตั๋ว Lucky Ticket ได้นะ ซึ่งตั๋วนี้เนี่ยจะสามารถแลกได้เพียง 500 ใบต่อวันเท่านั้น ตัวนี้นะคะสามารถหาได้จากไหน สามารถหาได้จากการลง story การเล่น Infinity การเล่น Challenge การเล่น Raid แล้วก็การเล่น Hall of Mirror นะ หรือเอาง่ายๆ คือสามารถหาได้ทั่วไปเลย เราสามารถหาได้จากการแบบเล่นธรรมดาในประจำวันของเราก็ได้ หรือว่าถ้าใครอยากเป็นทางลัดหน่อยก็สามารถเอาเพชรไปแลกมาได้นะคะ ต่อมานะคะ ตู้ Limited หรือว่าตู้ Lucky Ticket ที่เข้ามาใหม่เนี่ย ถ้าเรามี VIP จะสามารถลดไปได้ถึง 20%ในตู้นี้เนี่ยก็จะมี Secret มาใหม่ 1 Mythic 1 Legendary 1 Epic แล้วก็ 1 ตัว Rare นะคะ ก็ standard นะ เดี๋ยวเราไปดูโอกาสออกของแต่ละตัวกันว่าโอกาสออกมันจะมีอะไรเท่าไหร่บ้างเนาะ ต่อมานะคะก็จะเป็น New Portal หรือว่า Portal ใหม่นั่นเอง จะมี Portal Solar Portal กับ Lunar Portal นะคะ เป็น 2 Secret ที่อยู่ในนั้นเนาะ ซึ่งประตู Portal เนี่ยไม่สามารถเทรดได้นะคะ หาได้จากไหนสามารถหาได้จาก Challenge หรือว่าลง raid นั่นเอง ส่วนอื่นๆก็จะตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัว Portal ที่มาใหม่กันดีกว่าทุกคน ซึ่งจะอยู่ใน raid นะคะ นี่นะคะทุกคนนี่ก็จะเป็นโอกาสออกของประตู Portal นะคะ ก็ระดับ rare นะคะอยู่ที่ 80% Epic 50 ส่วน Legendary นะคะ โอกาสออกอยู่ที่ 10%เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตัวละครที่มีโอกาสสุ่ม drop จากการลง raid นะคะทุกคน นี่เห็นไหมมีโอกาสได้ Lucky Ticket ด้วย อะไรต่างๆ นานานะคะ ก็จะตามนี้เลยทุกคน ก็คือพอเราได้ประตูมานะคะ เราก็จะไปลงประตูนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ประตู Mythic แล้วก็ต่อไปเป็นประตู Secret ต่อไปเรื่อยๆนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของประตู Solar Portal เนาะก็เหมือนกันเลยทุกคนมีโอกาสได้ Lucky Ticket แล้วก็โอกาส drop ประตูก็จะตามนี้เลยนะคะทุกคน ส่วน Exclusive Win นะคะ ก็ยังเหมือนเดิมเลยก็มี2อันเหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเนาะนี่ก็จะเป็นหน้าตาของตู้ Lucky Ticket นะคะ ที่เข้ามาใหม่เนาะเห็นตรงนี้ไหมทุกคนก็คือเราเนี่ยสามารถเอาเพชรไปแลกได้นะคะ สูงสุด 500 อันต่อวันเนาะก็ถ้าใครหวังจะได้ Secret ตั้งแต่วันนี้ก็คิดใหม่นะคะ ถ้าเราไม่ได้ดวงดีขนาดนั้นอาจจะต้องรอการันตีนะ เดี๋ยวเขาจะแลกมาเลยละกัน 500 อันนะคะ ก็ใช้ 7,500 อันนะคะ ในการแลก 500 ตั๋วอ่ะกดเลย ปึ้ง เห็นไหม คือเราสามารถแลกได้แค่ 500 อันนะคะ ในส่วนของตู้นะคะ ตอนนี้เนี่ยตู้มีการปรับเปลี่ยนมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว คือจะการันตี Secret นะคะ อยู่ที่ 2,000 ตั๋วก็จะได้แล้ว ส่วน Mythic นะคะ 200 ตั๋ว แล้วก็ Legendary นะคะ อยู่ที่ 50 อันนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ ใครมี VIP มันก็จะลดหลั่นไปตามที่เขาบอกเนาะ จะสุ่มเลยดีไหม ถ้าสุ่มมันก็แป๊บเดียวมันก็ได้แล้วสิ ใช่ไหม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเขาจะทำคลิปสุ่มแล้วก็คลิปรีวิวแยกทีหลังนะคะทุกคน เอ๊ะเดี๋ยวนะ เห็นบอกว่าประตูสุ่ม drop จาก challenge ด้วยหรอ คือ challenge อะมีโอกาสสุ่ม drop ประตู mythic อยู่ 10% นะทุกคน เอาง่ายๆคือเรามาเล่น challenge ดีกว่านะคะ เพราะว่า challenge เนี่ยมันได้ประตูเยอะกว่า ไม่ใช่สิ โอกาสออกประตู mythic มันมีเยอะกว่านะ อีกอย่างหนึ่งคือประตู Legendary เนี่ยโอกาสออกก็เยอะเหมือนกันนะ คือ 25% โอกาสออก Epic 60% นะคะ เฮ้ยมันเยอะมากๆเลยนะเนี่ย ก็ใครที่จะเล่นนะคะ อยู่ที่เราสะดวกแบบไหนเนาะ เพราะว่าการลง raid เนี่ยมันก็ 2 ชั่วโมงรี 1 ทีนะคะ แต่นี้มันก็ 1 ชั่วโมงรีครั้งหนึ่งปะเนี่ย เดี๋ยวก็จะรีแล้วเนี่ยอีก 30 วินาทีเนี่ยทุกคน ไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่า เดี๋ยวเข้าไปลองเล่นดีกว่า โอเคนะคะ ตอนนี้เราก็เล่นเสร็จแล้วนะคะทุกคน คือเขาไม่ได้ประตู mythic เลย ได้แต่ epic แล้วก็ rare มานะคะ เมื่อกี้ได้ของโซล่ามานะคะ โซล่า portal เนาะ ประตูใน challenge นะคะ ก็จะสุ่มๆมานะคะ บางตาพอรีมาแล้วมันก็ไม่มีประตูนะคะทุกคน ทุกคนก็คอยสังเกตกันเอาเองนะ แต่หลักๆคือถ้าเล่นใน raid เนี่ยได้แน่นอน แต่ก็พอ raid มันรีนะคะ แล้วก็จะต้องรอนานนิดนึงนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ก่อนจะจากกันนะคะ ทุกคนอย่าลืมเอาโค้ดข้างล่างนี้นะคะ ไปใส่ด้วย ใครไม่รู้ว่าใส่ตรงไหนก็กดจุด3จุดนี้แล้วก็มีคำว่าโค้ดนะคะ ก็เอาไปใส่เลย เพื่อที่เราเนี่ยจะได้รับของฟรีจากทางตัวเกมนะคะ แต่ว่า ID เขาเนี่ยไม่สามารถรับได้นะ เพราะว่า ID เขาว่ายังไม่ถึง 90 วันนะคะ ID ใครเกิน 90 วันแล้วก็อย่าลืมไปใส่โค้ดกันนะคะทุกคน รับของฟรีเนาะ ของฟรีจะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะ ใครใส่แล้วก็มาบอกกันด้วยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วย อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งติ๊งติ๊งด้วยนะ จะพลาดคลิปใหม่ของเขาสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ซาโยนาระนะคะทุกคน